มา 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 ดำ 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 โอ้ ปิ่นหน้าสะกองอีก ดำ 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 น้อง บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ ดำ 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 เป็นหยังเลยเนี่ย
ฮะ นี่คือคนนี่วะ
เปลี่ยนอันนี้มาเนี่ย
นี่อยู่เนี่ย
อันนี้ อันนี้ เปลี่ยนหัวมันมาเนี่ย
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว
บ่
เปลี่ยนหัวหรือเปลี่ยนคน
เลนนี้ ขาว
เราสำรองมึงได้เซอร์บ่ได้วะ มันจะกินเล่นกินเบิด มันกินก้างเนาะ มันบ่กินขอบเนาะมึง มึงได้เปลี่ยนเผามึงแน่นอนเลยปีหน้านี่
ขาว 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 ขาว
ตัวนั้นน่ะรู้ตัว ตัวนี้ย้ายมาจาก
บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกรินพี่น้อง
กินทาง
ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย บรรยากาศปล่อยปล่อย น้องเน่ง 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว น้องเน่ง ดองเด้ง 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 ขาว บรรยากาศพี่น้อง ส่องอย่างว่าพี่น้อง เปลี่ยนเบอร์ กลับเบอร์พี่น้อง มันเบิดพี่น้อง ช่วงพักเบรกพี่น้อง กาด
ที่ไหนพัดเด็กเนี่ย
ฮะ นี่นี่ น้องเน่ง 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 มา นี่ เด่นนี่ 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 เบิดแล้วบ่ ยังขึ้นมาเนี่ย ฮะ น้ำมันเบิดแล้วบ่
ปล่อยให้เครื่องเย็นดิ
ฮะ น้ำมันเบิดซะก่อน นี่ขึ้นมา นั่นบ้องแจ้นะ เบิดนะ มันเบิดนะ ฮะ น้ำลายก็เป่งออกเลย
ไหล ไหลแล้วพวกโลนมันบ่มีน้ำเลย ไหล
ต้องไปเบิกมาคุณนานะอีกรอบหนึ่ง เบิกทางนี้ออกไป
จัด
ทางคุณ มันจึงสิอยู่ตู้ นานะมันบ่เพียงกันเลย ถ้านาฝั่งนี้มีน้ำนะโบเข้าเต็ม ท่านไปจูงทางนี้ให้น้ำมันอยู่ทางนี้นะเลยนะ น้ำมันอยู่ทางนี้นี่ น้ำมันอยู่จักหน่อย มันดันไปทางกู จ้างเขาอีกมื้อละ 6,000 พออยู่กัน มื้อหนึ่ง เอาจ้างถึงบ่ทน เราก็แถวนี้ไปมื้อละ 6,000 แต่เขาสิเลี้ยวบ่เลี้ยวเนาะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เอาแต่ทางเทิงทางใต้บ่ฮะเตะนะเจีย หนูก็ทางนี้เอา หนูทางจะสิไปถมใส่มาเจียถ้าบ่ถมหมดเนาะ
ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง